สาระน่ารู้จากแผนกช่างกลโรงงาน เรื่องขั้นตอนการทำเกลียวด้วยมือตอนที่ 2
หลังจากเราทราบวิธีการคำนวณหาขนาดรูเจาะก่อนทำเกลียวในด้วยมือแล้ว เรามาทราบขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 2 หลังจากการทำการเจาะรูที่ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อย ให้จับงานบนปากกาจับยึดชิ้นงานให้แน่นก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ประกอบดอกตาบดอกที่ 1 เข้ากับด้ามจับ โดยจับส่วนปลายของดอกตาบที่มีลักษณะสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นสวมดอกตาบลงในรูเจาะ โดยหมุนให้คมตัดของดอกตาบหมุนตัดชิ้นงาน 2-3 ฟันเกลียว ขั้นตอนที่ 4 ถอดด้ามตาบออกจากดอกตาบ โดยใช้ความระมัดระวังและทำการตรวจสอบฉากระหว่างดอกตาบกับผิวชิ้นงาน หากไม่ได้ฉากให้ทำการปรับโดยการหมุนกดดอกตาบใหม่ ขั้นตอนที่ 5 ให้ทำการหมุนตัดเกลียวด้วยดอกตาบดอกที่ 1 โดยทิศทางการหมุนจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ การหมุนตัดเกลียวจะหมุนไปประมาณ 1/4 ถึง 1/2 รอบ แล้วหมุนกลับประมาณ 1-2 รอบเพื่อตัดเศษโลหะด้วยนะครับ จะทำเช่นนี้สลับกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดช่วงเกลียว ขั้นตอนที่ 6 หลังจากนั้นให้สวมดอกตาบดอกที่ 2 แล้วทำการตัดเกลียวด้วยดอกที่ 2 เมื่อสุดระยะเกลียว ให้ใช้ดอกตาบดอกที่ 3 หมุนตัดเกลียว จนกระทั่งการตาบเกลียวในเสร็จนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย หลังจากการทำเกลียวในด้วยมือเสร็จ ให้ทำความสะอาดด้ามและดอกตาบ แล้วเก็บเข้ากล่อง ทำความสะอาดชิ้นงานและพื้นที่ปฏิบัติงาน ถือว่าเป็นอันเสร็จของขั้นตอนการทำเกลียวในด้วยมือนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราสามารถทำได้ ไม่ใช่เรื่องยาก โปรดติดตามสาระน่ารู้จากแผนกวิชาช่างกลโรงงานในตอนต่อไปครับ